ทะเลที่เกาะล้านกลืนนักท่องเที่ยวสามวันสองศพครับ นี่ครับไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับ พบศพของนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีครับ ชื่อว่านายฮันอิกยูอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ คือตอนแรกเนี่ยเหมือนจมน้ำหมดสติอยู่ที่หาดตะแหวนเกาะล้านนะครับช่วงประมาณสี่โมงเย็นได้ ก็ช่วยขึ้นมาปั๊มหัวใจแต่ไม่ทันครับ คือตัวนายฮันอิกจูนะครับมาเที่ยวเกาะล้านกับเพื่อนเกาหลีอีกคนหนึ่ง ไปดำน้ำแบบ snorkel ชมปะการังอ่ะก็คล้ายๆกับว่าเหมือนดำน้ำตื้นอ่ะนะ
ค่ะ
เพื่อนๆสังเกตบอกว่าตัวในฮันเนี่ยเหมือนลอยหน้าคว่ำน้ำก็เลยคิดว่าเฮ้ยเป็นอะไรหรือเปล่าลากกลับมาที่ฝั่งร้องตะโกนให้คนช่วยนี่แหละครับ แต่พอเจ้าหน้าที่ช่วยแล้วมันไม่ทันจริงๆไง
อืม
กู้ภัยได้ส่งศพไปที่สถาบันนิติเวชนิติเวชแล้วนะครับเพื่อชันสูตรศพต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปย้อนหลังกลับไปสามวันที่แล้ว ก็เพิ่งจะมีนักท่องเที่ยวเกาหลี จมน้ำตายเช่นเดียวกันที่หาดตาแหวนเหมือนกันเลยเนี่ย ชื่อว่านายฮันซังกีอายุแปดสิบสองครับแต่สำหรับรายนั้นเนี่ยเขาสันนิษฐานบอกว่าอาจจะเป็นโรคประจำตัวกำเริบหรือเปล่า
ค่ะ
แล้วก็เลยทำให้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จมน้ำตายในท้ายที่สุดนะครับแต่ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอผลชันสูตรแล้วกัน
อืม
นะก็ คือทะเลมันมีความอันตรายอยู่แล้วเพียงแต่ว่าแต่ละหาดเนี่ยมันก็จะอันตรายไม่เท่ากันนะนะ
อืม
จริงๆแล้วที่เกาะล้านเนี่ยไม่ค่อยได้มีข่าวนะ
ค่ะ
ตามหาดต่างๆเนี่ยทะเลมันค่อนข้างจะสงบมันจะไม่เหมือนแบบอ่าในโซนพวกระยองอะเนอะที่แบบโอ้โหหาดเนี่ยบางทีเดินเดินเดินไปอยู่ๆมันลึกโดยไม่รู้ตัว
ใช่ๆต่างระดับ
เนอะใช่ป่ะ ต่างระดับแบบนั้นแต่ที่เกาะล้านเนี่ย
เออ ค่ะ
ทะเลมันก็ค่อนข้างนิ่งหาดทรายมันก็อ่าใสๆน้ำก็จะเห็นพื้นหมดเลยนะ
อืม ค่ะ
บางทีอาจจะออกไปไกลแล้ว จมน้ำตายหรือว่าอาจจะเกิดแบบโรคประจำตัวกำเริบได้เหมือนกันแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนาะ
เป็นไปได้หมด
อืม
นะ แต่ก็แนะนำใครไม่เคยไปเกาะล้านไปได้นะคะ เพราะว่าน้ำใสจริงๆ
ใช่
เออ ไป สองสาม รอบมาแล้ว แล้วรู้สึกว่าประทับใจกับทะเลที่เกาะล้านนะคะ เพราะเวลาอยู่แถวชลบุรีเราจะนึกถึงแบบอาจจะไม่ได้สวยมากอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ปัจจุบันชลบุรีเอยเกาะล้านเอยสวยมาก แต่ก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ได้นะ
ใช่ อืม